นะเพราะนั้นใครมีของให้ระวังให้ออกนะครับแล้วในกลุ่มเมื่อเช้าเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าให้ระวังหน่อยสำหรับขาบายนะครับเพราะว่าราคาเริ่มอ่อนแรงนะครับเพราะนั้นในช่วงวันนี้ ในช่วงวันสองวันนี้ผมอาจจะมองเรื่องของการพักตัวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าพักแล้วเจอสัญญาณกลับตัวไหม ชั่วโมงจะตั้งเทรนด์ขึ้นมาไล่ใหม่ไหมจะสร้างฐานระดับ4ชั่วโมงให้ไล่เทรนด์ระดับ4ชั่วโมงใหม่นะครับอ่ะเรามาดูที่4ชั่วโมงครับจะเห็นภาพกันชัดขึ้นนะครับ ในตัวรับระดับ4ชั่วโมงก็คือตรงนี้นี้ระดับราคา ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 10 พฤศจิกายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาอัปเดตในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับก็แบบ อ่านแล้วก็ดีใจนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะครับบางท่านก็บอกว่าติดตามกันทุกวันเลยนะครับก็ดีใจครับมีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับก็ คอมเมนต์กันมาจาก โอ้ยรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับจากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วย นะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมี
ก็สำหรับเมื่อคืนนะครับอัปเดตหลังจากที่เราได้ติดตามพูดคุยกันในไลฟ์กันมาแล้วนะครับก็ ปรากฏว่าหลุดเทรนด์1ชั่วโมงมาจนได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความอ่อนแรงและการจากแนวโน้ม ของชั่วโมงที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทิศทางเป็นยังไงนะครับ มาพูดถึงบทวิเคราะห์ตัวหลักภาพรวมของเรากันก่อนที่เราจะต้องวางแผน ปรับกลยุทธ์ในแต่ละวันกันในทุกๆวันนะครับมาเริ่มกันที่ในส่วนของภาพเดือนกันก่อนสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะขอสรุปไปเร็วๆนะครับสำหรับภาพเดือนภาพวีคนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ภาพ สัปดาห์นะครับหรือเป็นภาพระยะยาวเนี่ยยังไงก็ไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันที่8ถึงวันที่12นะครับก็ เนื้อหาวิเคราะห์ก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับหรือในไลฟ์วันเสาร์ 3 ทุ่มนั่นเองนะครับ อ่ะก็สำหรับภาพเดือนนะครับภาพเดือนต้องมองนี้ก่อนนะครับ ขออภัยครับกันยาเซฟนะครับแล้วก็ตุลา นะครับยังไม่มีสัญญาณจริงๆในตัวมันเองไม่ได้มีสัญญาณนะครับที่จะกลับตัวนะครับแล้วก็ในเดือนของพฤศจิเนี่ยราคา break high ของเดือนตุลาขึ้นมาด้วยนะครับมองภาพเห็นถึงการยกฐานเกิดขึ้น นะครับเห็นถึงการยกฐานเกิดขึ้นแต่เทรนยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับในภาพของสัญญาณแท่งเทียนตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ นะครับยังบอกอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องรอติดตามจบสัญญาณแท่งเทียนตัวนี้กันก่อนนะครับแต่ยังไงสักก็ตามด้วยเทรนยังไม่หลุดนะครับนะซึ่งเทรนนี้ก็คือเป็นเทรนระดับ week นะครับงั้นแท่งเทียนของเดือนผมอาจจะขอข้ามไปก่อนเลยนะครับเพราะสัญญาณมันเปลี่ยนด้วยนะครับอาจจะมีการตั้งฐานใหม่แต่ว่าเรามาติดตามที่ภาพของ week ที่เทรนกันก่อนนะครับณเทรนนี้ที่เราติดตามกันที่เราคุยกันนะครับแนวต้าน1830ตรงนี้นะครับที่ติดอยู่บริเวณนี้เนี่ย เป็นต้านเดิมเป็น high เดิมช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับซึ่ง ถามว่าเบรกขึ้นมาแล้วจะไปยาวเลยไหมนะครับคือใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับมันยังมีต้านอีกตัวหนึ่งครับที่ทดสอบมาตั้งแต่ต้นปีนะครับที่เจออยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณ1850ถามว่าจะขึ้นมาทดสอบได้ไหมอันนี้เราไม่ทราบอยู่แล้วถูกปะแต่มันมีต้านตรงนี้อยู่เพราะนั้นต้องระวังตรงนี้ครับราคาอาจจะหยุดอาจจะติดแค่1830แล้วกลับเลยได้ไหมได้แต่ตอนนี้ผมกำลังมองว่าราคาจะต้องรอทดสอบ W1 ก่อน ทีนี้การทดสอบ W1 นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจ W1 W2 W3 นะครับผมได้คุยไว้ในบทวิเคราะห์ week ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ ในภาพของเทรนด์นะครับต้านด้านบนที่ W1 ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวราคาอาจจะมีการทดสอบเกิดขึ้นแต่การทดสอบมันมีทดสอบแบบนี้ครับ มันอาจจะวิ่งไปทดสอบเหมือนที่เคยเป็น แบบนี้คือวิ่งไปทดสอบวิ่งไปทดสอบแบบที่เคยเป็นขึ้นเร็วลงเร็ว อันนี้คือภาพที่มันเคยเป็นนะครับ หรือ ฉันไม่ไปอ่ะฉันติดตรงนี้เลย1830ติดตรงนี้เลยไม่ไป แต่ทีนี้ถ้าติดตรงนี้ไม่ไปแล้วทดสอบ W1 ยังไงทีนี้ก็คือจะต้องเวลาละครับต้องใช้เวลาละราคาอาจจะพักตัวแถวนี้เล่นอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อรอให้เทรนด์ W1 ลงมา test ลงมาหา แทนที่จะขึ้นไปหาราคา รอให้เทรนด์ลงมาหา แต่ทีนี้การรอให้เทรนด์ลงมาหาเนี่ยอาจจะกินเวลาถึงช่วงกลางปีไม่ถึงกลางปีต้นปีหน้า ได้ เพราะฉะนั้นด้วย timing อาจจะรอถึงกันถึงช่วงต้นปี กว่าที่ราคาจะทุบจะร่วง นะครับ นะ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับรอติดตามในส่วนของตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าราคากระชากเลยวิ่งเลยกระชากเลยหรือย่อมาเล็กน้อยแล้วหลุด1830ก็มันมีวิธีที่มันขึ้นไปอย่างที่ผมบอกว่าวิ่งขึ้นไปหาเทรนด์ แบบนี้อาจจะมีจังหวะขึ้นเร็วและลงเร็วเลยนะครับจะต่างกันกับการ ขึ้นมาติด1830พักตัวแล้ว sideway รอ อันนี้อาจจะเกิดการ sideway รอได้ นะครับ มีทั้งสองมุมนะ มีทั้งสองมุมทั้งวิ่งไปหาแล้วก็รอ sideway รอ นะครับนะเดี๋ยวเราจะต้องไปตามติดตามในส่วนของภาพที่มันย่อยลงไปในแผนการเดินของแท่งครับ ต้องไปติดตามในการเดินแท่งอีกทีหนึ่งในการเดินเทรนในทั้ง day ทั้ง4ชั่วโมงนะครับมีจุดไหนตรงไหนที่น่าติดตามน่าสนใจเดี๋ยวลองต้องไปดูกันครับในภาพตัวนี้ภาพละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเราเจอกันอัปเดตกันในวันนี้นะครับ 3 ทุ่มอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ 3 ทุ่ม โดยปกติเราจะอัปเดตในส่วนของ แผนหรือสรุปแผนการเทรดย่อยในแต่ละวันถูกไหมครับแต่ว่าทุกวันพุธนะครับจะเป็นวันที่ เราอัปเดตภาพกลางสัปดาห์กันด้วยก็คือหยิบยกบทวิเคราะห์ของต้นสัปดาห์มาพูดคุยกันในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เทรดภาพยาวหน่อยห้ามพลาดนะครับ เป็นส่วนวิเคราะห์ของการอัปเดตแผนระดับวีครับนะ 3 ทุ่มวันนี้เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งในแผนยาวนะครับอ่ะเราลงมาแผนย่อยดีกว่าครับย่อยลงมาหน่อยนะครับ ภาพของ day เมื่อวานปิดขึ้นมาเต็มแท่งจริงครับแต่ว่าราคาก็ติดแนวต้านนะครับอันนี้เป็นเทรนด์ day ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ได้หยิบยกมาพูดนะครับเพราะว่าเราไปเล่นกับเทรนด์ของชั่วโมงอยู่ไปเกาะตัวเทรนด์นั้นอยู่นะครับแต่เทรนด์ของ day ก็มีนะครับเทรนด์ของ day ก็มีซึ่งราคาเล่นกับ คิดว่าจะเล่นในกรอบเทรนด์นี้อ่ะถ้าผมสรุปพูดแบบสรุปง่ายๆเลยคือจะเล่นในกรอบเทรนด์นี้ อันนี้เป็นอีกจังหวะขึ้นหนึ่งที่ก็ยังเป็น strong trend ได้แล้วก็อาจจะขึ้นมาแรงๆแล้วก็ทุบแบบนี้ครับภาพเดิม ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องติดตามครับสำหรับแนวรับตัวนี้ครับ ระดับ day นะจริงๆต้องมองย่อยว่ามัน จริงๆมันเป็นเทรนด์ของ4ชั่วโมงด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน4ชั่วโมงกันด้วยนะครับ ไอตัวเนี้ยแหละ จุดที่มันจะมีโอกาสย่อลงมาเล่นได้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมขอไปพูดใน4ชั่วโมงละกัน นะครับ เดี๋ยวเราให้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับว่ามีโอกาสย่อลงมาครับยก ย่อยก แบบนี้มีโอกาสครับ ซึ่งถามว่าณเช้าวันนี้ตลาดเปิดมาเนี่ยราคาขายออกมามีอะไรน่าผิดแปลกตกใจไหมผมไม่ได้มีอะไรผิดแปลกน่าตกใจเพราะเราคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วถูกไหมครับ ว่าถ้าเกิดหลุดชั่วโมงคือความแข็งแรงมันจบละ นะเพราะนั้นใครมีของให้ระวังให้ออกนะครับแล้วในกลุ่มเมื่อเช้าเราได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าให้ระวังหน่อยสำหรับขาบายนะครับเพราะว่าราคาเริ่มอ่อนแรงนะครับเพราะนั้นในช่วงวันนี้ ในช่วงวันสองวันนี้ผมอาจจะมองเรื่องของการพักตัวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าพักแล้วเจอสัญญาณกลับตัวไหม ชั่วโมงจะตั้งเทรนด์ขึ้นมาไล่ใหม่ไหมจะสร้างฐานระดับ4ชั่วโมงให้ไล่เทรนด์ระดับ4ชั่วโมงไหมนะครับอ่ะเรามาดูที่4ชั่วโมงครับจะเห็นภาพกันชัดขึ้นนะครับ ในตัวรับระดับ4ชั่วโมงก็คือตรงนี้นี้ระดับราคานี้ผมมองไว้อยู่บริเวณ1815 1812อันเนี้ยที่ผมมองว่าคือโซนแถวเนี้ยที่เป็นรับ งั้นถ้าเกิดราคากระชากลงมานะครับแล้วติดแล้วกลับตัวยืนกับเทรนนี้เรามีโอกาสที่จะเล่นเทรนเนี้ย ยาวๆถึง1850ได้เป็นเทรนใหม่ นะครับเพราะนั้นจะมีระยะ gap อยู่ประมาณ18อติซะ1812 10แล้วกันกลมๆ มี gap เล่นอยู่ประมาณสัก40เหรียญ นะครับนะเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูครับว่าการย่อลงมาตรงนี้จะรับตัวนี้เลยไหมหรือ จะซึมกับ W2 เดิม นะครับแต่ผมมองว่ามีโอกาสครับที่จะทุบขายลงมาอยู่บริเวณนี้นะครับ1815นะครับซึ่งเทรนของชั่วโมงได้หลุดมาแล้วด้วย นะอันนี้จะเป็นภาพของ4ชั่วโมงที่เรามองอยู่ว่าในช่วงอาจจะกินเวลาสัก อาจจะกินเวลาไปถึงสัก ช่วงปลายปลายสัปดาห์ก็ได้นะครับหรืออาจจะแบบยืนแถวนี้ยาวหน่อยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามอีกทีหนึ่งว่าชั่วโมงกลับตัวไหมมีจังหวะการสัญญาณการกลับตัวใดๆไหมนะครับเหมือนเดิมเห็นไหม นะครับเหมือนเดิมภาพเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เคยเก็บกันไปรอบหนึ่งกับเทรนด์นี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในเทรนด์ตัวนี้ผมมองว่าถ้าเจอสัญญาณอะไรต่างๆแบบนี้อาจจะมาเก็บกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพของชั่วโมงครับว่าที่มันหลุดที่เราพูดถึงกันเมื่อคืนนี้มันเป็นยังไงนะครับอาการมาทรงไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามภาพในชั่วโมงแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะต้องไปสรุปกันในคืนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับมาที่ภาพของชั่วโมงครับภาพของชั่วโมงตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเราเห็นการหลุดตั้งแต่ตรงนี้ละ ถูกไหมเพราะนั้นการเห็นการหลุดแบบนี้ออกมาเนี่ย ถามว่าราคาแม้หลุดมามันก็ไม่ใช่กระชากลงเลยถูกไหมราคามีการกลับขึ้นมาทดสอบ high ครั้งหนึ่งมีการ break high เป็น false breakout เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเช้าเปิดตลาดมาราคาเทขายออกมาครับเพราะด้วยสัญญาณตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นสัญญาณเตือนนะครับสัญญาณเตือนว่าความแข็งแรงของเทรนด์นี้มันถูกทำลายลงไปแล้วนะครับมันบ่งบอกถึงความไม่แข็งแรงของเทรนด์ไปแล้วนะครับนะเพราะนั้นมีโอกาสที่จะแบบความแข็งแรงมันไม่มีให้ระวังการขายเกิดขึ้นได้ นะครับซึ่งเช้านี้เทลงมาเป้าหมายครับที่เราคุยกัน ก็คือบริเวณ1812บริเวณนี้ ก็คือแนวรับเทรนด์ตัวนี้คืออยู่ที่บริเวณ เป็นจุดที่เป็นหลังเทรนด์ของ W2 ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแนวรับระดับ4ชั่วโมงระดับ day ด้วยนะครับจุดนี้น่าสนใจน่าติดตามครับสำหรับระดับราคานี้นะครับเพราะนั้น ใครที่เล่นสั้นนะครับลองไปวางแผนไปปรับกลยุทธ์ดูได้ครับผมยังมองเป้าอยู่ที่บริเวณ1812ครับแล้วก็ใครที่ เทรดยาวๆหน่อยรอเล่นยาวๆหน่อยมารอรับแถวนี้ครับหาจังหวะรับแถวนี้แต่ต้องรอดูพฤติกรรมก่อนนะครับว่าราคาลงมารับแล้วเนี่ยแสดงอาการไหมเกิดสัญญาณเตือนใดๆไหมนะครับแล้วก็ค่อยหาจังหวะแล้วก็ใช้จุดขาดทุนจุดตัดขาดทุนอาจจะมองไว้สัก1810ครับนี่จะเป็นมุมมองในส่วนของทองคำของเรา ในเช้าวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงคืนนี้ 3 ทุ่ม เราจะกลับมาอัปเดตในภาพของ ภาพใหญ่ ภาพสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปพูดถึงภาพระดับปีกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับในส่วนของ US Index นะครับ US Index เช้านี้เปิดตลาดมาเปิดบวกอยู่นะครับแต่ว่าจริงๆด้วยภาพด้วยแพทเทิร์นอะไรต่างๆมันมีสัญญาณที่แบบมันเริ่มติดเริ่มอะไรอยู่เหมือนกันนะครับก็ระวังไว้บ้างก็ดีนะครับแต่ในภาพรวมภาพใหญ่ระดับวีคผมขออนุญาตพูดถึงภาพใหญ่นะครับสำหรับ US Index เนี่ย ภาพใหญ่เทรนด์มันทะลุ ขึ้นมานะครับหลายเดือนแล้วแหละนะครับแล้วผมมองว่าตอนนี้เทรนด์มันคือภาพของเป็นภาพขาขึ้นแต่ภาพขาขึ้นผมแบ่งเป็น2 section คือ strong กับ sideway up นะครับ ถ้าราคาไม่หลุด 92 นะครับราคาขออภัยครับไม่หลุด 93 ผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะกระชากขึ้นได้อยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาหลุด 93 ลงมา รับได้ถึง 92 ครับ ถ้ายังลงมาไม่หลุด 92 ก็ยังมองว่าเป็นขึ้น แต่จะเป็นขึ้นแบบลักษณะแบบ sideway up นะครับ แบ่งเป็น 2 กรณีนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเป็น strong trend เลยเนี่ย ก็ระวังทองเทไว้ด้วยนะครับ ยังไงซะ ภาพรวมยังเป็นขาลงอยู่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ไป W1 อย่างที่ผมคาดก็ได้ มันอาจจะเทก่อนเลยก็ได้ เป็นไปได้ครับ ถูกไหม เพราะนั้น ผมแค่อ่านในสิ่งที่กราฟบอก นะ ผมไม่ได้ กำหนดให้กราฟขึ้นหรือกราฟลงนะครับ เข้าใจภาพเดียวกันนะครับ การ sideway up ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ จังหวะ strong trend จะเป็นแบบนี้ครับนะ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดว่าวิ่งแบบ strong ทองก็ร่วงหนักได้ วิ่งแบบ sideway up ทองก็สามารถปรับตัวเป็นแรงกดดันของทองคำก็ได้ครับ แล้วก็รวมถึงการปรับลด QE นะครับ ที่ลดขนาด QE ในช่วงนี้เนี่ย มันมีการปรับลดทุกเดือน การปรับลด QE แสดงถึงเศรษฐกิจครับที่แข็งแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เงินจะไหลออกจากทองเข้าไปถือครองของ US มากขึ้นนะครับ เพราะนั้นนี่จึงเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่ง แล้วก็รวมถึง ในเดี๋ยวนี้เองนะครับ มีสินทรัพย์ใหม่เกิดขึ้นนะครับ น้องใหม่อย่างคริปโต ก็เป็นสินทรัพย์ที่แบ่งเงินไปเหมือนกัน เข้าใจไหมครับนะ เพราะนั้น ในการที่ตอนนี้ปัจจัยที่จะทำให้ทองขึ้นเนี่ยในพื้นฐานในภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ย ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วรวมถึงถ้าเกิด QE ปรับลดลงมาเรื่อยๆ ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวต้นปีหน้ากลางปีหน้ามีการปรับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยอีก นะครับ ยังไงต้องติดตามตรงนี้กันไว้ด้วยนะครับนะ เพราะผมยังเห็นแต่แรงกดดันทองคำซะมากกว่าในข่าวดีนะครับ แล้วก็ทองคำอาจจะเป็นการสับขาหลอกขึ้นมาก็ได้นะครับ มาดูในส่วนของทองคำแท่งครับ เช้านี้เหมือนจะปรับตัวลงมาเล็กน้อยประมาณ 50 บาทนะครับ 28350 นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ผมยังมอง spot คือ จะรอเล่นกับ W1 อยู่ นี่ spot นะครับ แต่การเล่นกับ W1 อย่างที่ผมได้บอกไปครับ มันมี 2 กรณี คือวิ่งไปหาราคา กับ sideway เพื่อรอเทรนลงมาหา มีทั้งสองมุม มีทั้งสองภาพ ถ้า sideway รอราคาลงมาหาราคาจะติดอยู่ 1830 ครับ ถ้าราคาวิ่งไปหาจะวิ่งไปที่ 1850 ครับ มี 2 กรณี แต่ยังไงซะก็ตาม ตัวนี้มันคือภาพ ที่เรากำลังเล่นและสวนเทรนด์อยู่ ถูกไหมอันนี้ต้องพูดถึงภาพยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าในส่วนของทองคำแท่งอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดใครเทรดทองคำแท่งผมแนะนำภาพกลางยาวไปดีกว่าเล่นสั้นๆไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าคุณมาโดนเงินบาทกดบ้างอะไรบ้าง มันปัด ความยุ่งยากในการเทรดความซับซ้อนในการวิเคราะห์ ไปเล่น spot ดีกว่า นะครับถ้าเกิดคุณจะยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็เล่นแบบเข้าออกเข้าออกตลอดเนี่ยมันซับซ้อนครับ นะแต่ถ้าเกิดใช้ spot ตัวเดียวก็คือจบไปเลยอันนี้คือสำหรับคนเล่นสั้นนะครับนะเพราะนั้นผมเน้นว่าเป็นกลางยาวแล้วกันเพราะนั้นกลางยาวตอนนี้ เทรนหลักยังเป็นลงอยู่ นะครับเทรนหลักยังเป็นลงอยู่เพราะนั้นระยะ gap อย่างที่ผมให้อ่ะ1850อย่างเงี้ยต่อให้วิ่งขึ้นไปหาจากราคาปัจจุบันก็แค่ประมาณ40เหรียญเอง สำหรับผมไม่เยอะ นะครับสำหรับผมไม่ได้เยอะนะระยะ gap วิ่งไม่ได้มีมากนะนะครับก็อาจจะเป็นการเล่นเก็งกำไรในรอบ กลางๆแล้วกันอย่าถือว่าแบบไม่ได้สั้นมากนะครับก็เป็นรอบกลางๆอาจจะเก็บเก็งกำไรได้บ้างนะครับแต่ว่าต้องคอยติดตามสักนิดหนึ่งนะครับรวมถึงปัจจัยของเงินบาท เศรษฐกิจของเงินบาท ปัจจัยภายในประเทศก็ดีขึ้นเพราะนั้นด้วยพื้นฐานแล้วผมยังไม่เห็นปัจจัยใดๆสำหรับทองคำที่ดีเลย แม้แต่ตัว spot ก็ราคาหลัก ก็ไปโดนเศรษฐกิจ อเมริกากดดันอยู่แล้ว ทองคำแท่งมาโดนเศรษฐกิจในประเทศกดดันด้วยเข้าไปอีก นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ย การ ช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้เงินบาทอ่อนลงไปจากโควิดที่โดนโควิดถูกไหมเพราะนั้นในช่วงนี้มีโอกาสที่ เศรษฐกิจของไทย หรือเงินบาทจะแข็งค่ามากกว่า US ในช่วงนี้ เพราะปัจจัยจากโควิดมันหายไปนะครับแค่ช่วงนี้นะครับแต่สุดท้ายในระยะยาวจริงๆคือ ในภาพรวมเนี่ย US ก็ยังมีค่ามากกว่าเงินบาทถูกไหมนะครับแต่ในช่วงนี้อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมา เป็นช่วงเวลานะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยก็ยังเป็นปัจจัยลบกับส่วนของทองคำแท่งด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวเราไปดูเงินบาทที่พูดถึงนะครับเพราะว่าเงินบาทเนี่ยผมได้ให้เทรนด์เอาไว้ด้วยนะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ให้ติดตามซึ่งจริงๆอ่ะมันเบรกลงมาแล้วแล้วผมยังมองอยู่ว่าเป้าหมายจะลงไปได้ถึง32บาทหรือ31บาท50ตังค์ด้วยซ้ำ หลังจากที่ break trend ตัวนี้หลุดออกมาครับอ่ะผมเปิดเทรนด์ตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ครับคือเทรนด์ที่หลุดมา รับเดิมคือ33ที่เราคุยกันถูกไหมเพราะนั้นเป้าหมายแรกผมมองที่32และเป้าถัดไป31บาท50ตังค์ครับ ทำไมมองลึกถึง31บาท50ตังค์เพราะว่ามันมีแรงซื้อจากในช่วงโควิดที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ ยังไม่ถูกขายออกมา แรงซื้อนี้มาจากปัจจัยของโควิดครับ ถูกขายออกมาตอนที่โควิด เห็นแล้วว่าไม่ทะลุ 20,000 นะครับเห็นแล้วว่าไม่ทะลุ 20,000 แล้วก็เริ่มปรับตัวลดลงอันนั้นขายออกมาละครึ่งหนึ่ง นักลงทุนขายออกมาละครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวรอดูความมั่นใจนะครับซึ่งไอ้ส่วนที่หายไปตรงนี้แหละคือบาท50ตังค์ จากรับ33ถ้าปัจจัยโควิดดีขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสไหลลึกครับถึง31บาท50ตังค์รวมถึงปัจจัยการเปิดประเทศกันด้วยนะครับแล้วก็นี่เข้าสู่ปลายปีถ้าเปิดประเทศช่วงนี้นักท่องเที่ยวมั่นใจเราจะเข้าสู่ไฮซีซั่นด้วย นะครับ อาจจะเป็นตัวกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวให้กลับมาได้นะครับนี่จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในวันนี้นะครับหากใครมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถทิ้งเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์กันได้แล้วเดี๋ยวคืนนี้ 3 ทุ่มผมจะทำการบ้านถ้าเกิดเป็นเรื่องที่แบบอาจจะนอกเรื่องหน่อยอาจจะแบบ นอกเหนือจากสโคปที่ผมพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหยิบยกมาเพิ่มเติมกันให้ได้นะครับแต่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วง 3 ทุ่มวันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะพิเศษกว่าทุกวันด้วยนะครับเพราะเป็นการอัปเดตบทวิเคราะห์ช่วงกลางสัปดาห์ครับ เดิมทีในวันนี้ทุกวันพุธ 3 ทุ่ม เราจะใช้ชื่อรายการว่ารายการกูติดทองนะครับเป็นการวางแผนปรับกลยุทธ์อัปเดตภาพกลางสัปดาห์ใครติดออเดอร์ตรงไหนอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ครับก็สำหรับวันนี้ผมจะต้องขอตัวลา ไปก่อนในเช้านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำ ขอบคุณครับ